ตีแก๊งเล็กก่อนเอาแก๊งเล็กมาโยนน้ำ
ไอ้นี่ก่อน
ทำอะไรกันครับเนี่ย
เอามา
เฮ้ย
ทำใจครับผม
โหน่ากลัวซะด้วย
เอามันไอ้ชิ้น
ดีครับ
ดอกเดียวผมไม้เดียวครับไม้เดียวหายเลย เสียงไม่หาย มันสู้ด้วยเว้ยไอ้เหี้ยมันสู้ด้วยมันสู้ด้วยมันสู้
มันสู้ด้วยมันสู้ด้วย มันสู้ด้วย อ้าวมึงไม่ขึ้นไหนเฮีย
ยัง เอารถมาตามเร็ว ขโมยรถเราไอ้สัตว์
ปล้นก่อน
ขึ้นมาเร็ว
ไปเลย
เอามันแตกสองยาง
ไอ้จุกแม่งโง่
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ไว้ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
โดนยิงโดนยิง อยู่หลังโรงพยาบาลเลยหลังโรงพยาบาลเลยมามา เอาอย่าผมเอาลิง ต้องวางแล้วหลังโรงพยาบาลเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยสอง
คุยเลยอะไอ้สัส
กูน่าจะเล่นไม้กับมันได้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
พี่เช็คดิพี่เช็คดิพี่เช็คดิ
เพื่อนกูมาช่วยวะเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
ถ่ายรูปไว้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 
ดิใครอ่ะ
6 เดือนแล้วครับพี่
เหี้ยของแน่นจังวะ
นู่นมันมี
ไม่อันนี้ เชี่ย
ไม่รู้ไม่อะไรไม่รู้อุ้มกลับโรงพยาบาล
ไม่รู้ไปแล้วไม่รู้ไปแล้วอยู่ในศพกูแล้วแยกไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกูเล่นไม้แม่งไอ้เหี้ย แต่ไม่ได้เล่นมีดเลยคิดว่าแม่งจะปล่อยอีโมไง
ใครมันมีเรื่องกันอีกวะเนี่ยกูจะกีดแกกูเนี่ยงงไปหมดเลยเนี่ยโอ้ย
ลืมไปเฮียโมโหไปเล่นมีดได้ไปเล่นไม้แบบว่าแทงสวนฉลามไม่ค่อยได้
ดูดิใครอ่ะ
2643ครับ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วไอ้
เฮ้ยอ้าวแบงค์เล็ก
ตำรวจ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 เรียกตำรวจแล้วเรียกตำรวจแล้ว
เลยครับลมหน่อย
เรียกตำรวจแล้ว
ยังไม่ทัน
ตำรวจ เรียกตำรวจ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 
ผมบอกให้หยุด
ใครวะ
เร็วเร็ว
เรียกทหารมาเพื่อ
ไอ้ผมเห็นชื่อนะแกงนี้ผมเห็นชื่อนะผมได้ลิสต์แกงนะเนี่ย แกคุณเนี่ย
ไม่ตีนะผมยังไม่ตีเลยนะผมยังไม่ตีเลยนะพี่
โดนนั้นหนีไป เออหนีไปหนีไปหนีไปตรงนี้ผม
ยอมจ่ายแค่นั้นแหละกูไม่สนด้วย
เออยอมจ่ายด้วยเออดีขี้ไปดีเออประกาศแบบนี้ดิมโหฬารมโหฬาร
ประกาศด้วยตัวใหญ่ๆด้วยคุณหมอขอร้องละประกาศตัวใหญ่ๆด้วยครับ
ตัวใหญ่เลยเดี๋ยวกูให้ตัวแดงๆด้วยดี
ตำรวจเร็วตำรวจเร็วแทงกัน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 เร็วเร็ว
เอาเฮียแจ็คไปไหนอะเฮียแจ็คตายเหรอ
แทงก่อนครับ
นี่เดี๋ยวเขาจะตีกันเนี่ยดูด้วยตำรวจดูด้วยดูด้วยดูด้วย
แทงก่อนครับคนที่แทงก่อน
เออตำรวจเดี๋ยวมาเช็คชื่อคนนี้ด้วยเนี่ยเขาแทงต่อหน้าผมเลยเดี๋ยวมาดูด้วยมาดูด้วยนี่คนนี้นี่รอล็อกเลย นี่ตำรวจมานี่ไอหัวฟักทองเนี่ย
แต่คนเนี้ย
จัดการเลยจัดการเลยเช็คเลยเช็คเลยชื่อ เช็คชื่อด้วยเช็คชื่อด้วย
กลัวพี่เม้งเลยครับ
ใช่ใช่ใช่เขาไม่กลัวเลยเขาไม่กลัวอะไรเลยทั้งนั้นเลยคนนี้ เช็คชื่อให้หน่อยเช็คชื่อให้หน่อยอ่ะ
ถามจริงเหรอว่า โอเค
วิ่งไปไหนอ่ะเอา
เอามาแล้วเช็คชื่อให้หน่อยเช็คชื่อให้หน่อยจะได้ประกาศแบล็คลิสต์ได้
ไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปแล้ว
ไม่รู้เขาไปไหนอ่ะเขาหายไปไหน
เดินไปนอกโรงพยาบาลเดินไปนอกโรงพยาบาล
หัวเนี่ย
เดินออกไปก่อนเดินออกไปก่อนตลอดเดินออกไปก่อน
ไม่ถืออาวุธในโรงพยาบาลนะครับ
ถืออาวุธในโรงพยาบาล
เขาแทงอ่ะ
เนี่ยแทงตำรวจเนี่ยแทงตำรวจเนี่ย
ช่วยด้วย
กูล้มไปแล้ว
จับจับจับ
ขอยืมก่อนแสดง ช่วยด้วย
โอ้ยมันน้อยจุด
เก็บไว้เลยครับไม่เก็บพยานยืนนะครับ
มานี่มานี่มานี่ไปไหนมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวปลดให้
โอเคปลดเลยปลดเลย
ฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มึงปลดไม่แล้วไม่ได้มึงปลดไม่ได้
ปลดแล้ว
เอาทำไงเอา
เลเวลมึงไปเลเวลดิ
ยิงลงมาตำรวจ
ไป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 เลเวลไปเลเวลเลเวลสุดยอดมากพนมชื่ออะไร
ชื่อริวครับ
โอ้สุดยอดเร็วเร็วจิตสัมผัสใช่ไหม
เล่นเยอะแล้วครับพวกเนี้ยเล่นมุกอื่นบ้างนะ เล่นกันทั้งเมืองนะครับ
แล้วริวไหนอะ
บาคูริวครับ
บาคุริว รู้จักแต่บาคุกันนะดิ
อย่าลืมวางเซตการ์ดไว้2ใบนะครับบาคุกันนะ
อยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่มีครับ
ขอบคุณมากผมจะไม่ลืมเลยคุณเนี่ยจะทดแทน
แล้วถ้าเป็นแค้นนะครับ
แค้นต้องชำระ
พาม ตลกเหมือนกันนะครับเนี่ยแม่
หม่ำจกมกกับลูกศิษย์ผม
เอาดี
จริงผมเนี่ยสอนมากับมือเลย
นี่อายุเยอะขนาดนั้นแล้วเหรอครับเนี่ย
มีที่งัดให้ผมไหม
ไม่มีครับไม่มี
ค้าไปหน่อยได้ปะ
ดีนะ
เดี๋ยวลองดูครับ
อุ้มผมลงหน่อยดิ
เดี๋ยวรอบนี้กูไปโมโหเอ๋อด้วยไอ้เหี้ย
อุ้มอีกรอบ ขอบคุณครับ
อ้าวทำไมพี่ชายโดนล็อกมืออย่างเงี้ยครับ
ปลดให้หน่อยได้ไหม
ต้องไปครับใช่ไหมครับ
ได้เงี้ยว
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมล็อกรถไม่ได้ มันใช้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมดูกันนะ ใช้อะไรครับบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ วิ่งไปดู
ไอ้เฮียนั่นปะวะ ใช่ไอ้เฮียนั่นปะวะ
พี่จะเนี่ยหาเกียรติอยู่
ตัว10ดอนเหล็ก30กำลังค้าไหมครับ
พี่ชายเนี่ยผมช่วยพี่ชายลุกมานี่มานี่มาหาผมก็ได้ไม่คนนี้ มาผม
ลองปลดดูครับมันผมว่ามันมีมินิเกมนะผมจำได้ผมเคยปลด เฟลปะเนี่ย
เฮ้ยขอบคุณครับ ได้แล้วครับขอบคุณครับ
ได้แล้วเข้ากระดาษใช่ไหม จอดดีมาแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลยจอดเลย
เอาเลยเอาเลยลุงบอกเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ไงเนี่ยแจ็คตีแปะหลังข้างหลังข้างหลังลุงข้างหลังตรงตู้เอทีเอ็ม เดี๋ยว เอ้าไปไหนแล้วอ่ะนั่งไงข้างหน้ากระดาษหน้ากระดาษหน้ากระดาษ ขนาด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 น่ะโมโหนั่นน่ะขนาดน่ะลุง
ไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่แตกไว้สัตว์ เฮ้ยมึงโดนเก็บสามไม่ได้นะไอ้สัตว์ ชูก่อน แม่งไม่ตายวะไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย3-4ป่ะน่า TikTok นะเฮ้ย TikTok นะแจ็คโอ้โหไอ้สัตว์
พี่เองน้อง
3-0 ครับ
ไอ้เฮียเอาดีๆ จุกโชว์ไปจก
หมด
5ตัวเอาดีๆ
เก็บหมดสุดตีน
ไอ้เหี้ยเอาดีๆ เอาดีๆ5ตัวเอาดีๆ
ใช่พี่
พวกมึงไปรีของเลเวลเลยพวกมึงไปรีของเลเวลเลยไปเจอเลเวลล่างดิ
เจ็ดบอส
พวกมึงตั้งใจดิ
ไอ้เจสมึงมาชุบดิไอ้สัตว์
อันนี้ต้องไปชุบโรงพยาบาลนะครับ
บอกไอ้ชุดแดงได้ปะพี่ชุดแดงอ่ะชุดแดงตะโกนให้หน่อย ไหนเรียกเจสได้หน่อยเจส เรียกไอ้นู่นหน่อยชุดแดงหมอไปชุดแดงผมอยากไปชุดแดงนู่นด้านหลังอ่ะเสื้อผม พวกผม
ทีวีเอ็มมวย
ชุบกูด้วย
อันนี้จะชุบเลยไหมครับ
ชุบกูหน่อย
ชุบหมดเลยครับ
ชุบกูเนี่ยมึงอะชุบกู
ไม่หมอต้องกลับโรงพยาบาลนะครับ
มึงต้องชุบกู
ผมไม่มีชุบ
ไอ้หมอปล่อยให้เขาบอกไป
ครับ
เขาอะกูรู้ละ <laughs> กูรู้ละ
2 เดือนแล้วครับลุง
มันอยู่อีกไหมเนี่ย
อยู่มันอยู่เอาลง
ดูอีกดูการแต่งตัวเอา ดูก็รู้
ไม่เท่าไหร่ไอ้สัตว์ ไม่เท่าไหร่เฮีย
เฮียอะไรสัตว์ขยะ
เชียแจ็คตายเฉยสัตว์เอ้ย
โดพี่กอล์ฟไปดิ
เทเลอร์ทำอะไรเทเลอร์สวัสดีครับพี่แก๊ป ขึ้นก่อพี่
เป็นไงได้ปะ
ใช่พี่200ละอีกชุดละ เด็ก
แป๊บเดี๋ยวพี่จะได้ไม่หนัก
10 กว่า
งั้นผมชัวร์ๆอยู่เดี๋ยว ช่วย
ไปซื้อคอไปซื้อคอไปซื้อคอเร็ว ไปซื้อคอไปซื้อคอ
โดนแจ็คอุ้มอยู่ปะ
ครับอุ้มอยู่อุ้มอยู่ครับอยู่ครับ
ไอ้มโหอยู่ไหนอะกูจะเอาไอ้มโห
ไล่อยู่
โอเคโอเคบาบาซิกซิกดิสบาย
แต่ประมาณนี้แล้วนะ
โอเคโอเค เนี่ยเขาตีกันใช่ปะเราก็ใช้ประโยชน์จากเขาอะ
ครับผม
เนี่ยเขาก็บวกกับตำรวจเขาอุ้มด้วยไงแต่เราก็ แอบอยู่เงี้ย
มาแจมมาแจมมาแจม
ใช่มาแจมเราก็ฟรีๆอ่ะเพราะว่าตอนนี้ในเมืองมาตีกันอยู่ประมาณ6แก๊ง3คู่ นัวเนียอยู่ จะแตกต่างกันที่วัดเพราะว่าที่นี่ตำรวจเขายิง4ล้อก่อนแล้วค่อยชน เราก็มีเวลาที่จะได้หนี
เคสอุ้มเขาต้องยิง4ล้อถูกไหมครับ
ใช่ครับ เคสอุ้มต้องยิง4ล้อเหมือนกัน
โอเค
ถึงจะชนได้ถ้าเขาชนหนึ่งทีเราก็สามารถลงซ่อมได้เขาจะให้เราซ่อมถ้าเขาไม่เขาแบบว่าขี่มาชนตูดเรานะ มันจะมีพวกเหลี่ยมแบบว่าขับไปเร็วๆแล้วก็เบรกให้ตำรวจชนก็มี
ไปแล้วลงไปล่างแล้วตำรวจ อันนี้คือลายอุ้มบ้านเพื่อนหรือเปล่าลุงอันนี้
ใช่ลายอุ้มบ้านเพื่อน ไม่แต่จริงๆเราก็หนีได้แต่ขี้เกียจหนี
เข้าใจเข้าใจผมว่าอยู่นี่ก็ได้มันนี่นะลุงดูไปตำรวจ แล้วก็ฟรีๆด้วยตำรวจมาก็โดนอ่ะ แต่คันนี้มันตึงจัดเลยว่ะลุง ผมว่าตอนประมูลครั้งแรกไม่ยังไม่ค่อยมีใครอยากเอาเลยเนาะตรงนี้ใช่ปะ
ไม่มีใครรู้มันคิดว่ามันจะช้าไงแต่มันแรง
โอ้โหขึ้นมาอย่างนี้ เอ้ย
ได้เฉินเป็นไงบ้างอะที่นู่นอะ
อะไรนะครับ
ไอเฉินเป็นไงบ้างที่นู่นอะ
ก็เรื่อยๆครับลุงสบายดีเหมือนเดิม แหมพูดเหมือนลุงไม่ได้ไปนานก็ไปเล่น airdrop ด้วยกันอยู่เลย
เออว่ะ ไม่ค่อยได้เจอ
ไม่มีอะไรก็เพิ่งเมื่อวานคือเมื่อวานตีกับ BG กับ BC แล้วก็วันนี้จบ2แก๊งเลย